คือสวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนั้นเขาถ่ายคลิปไปแล้วนะคะ ก็เผลอลบเช่นเคยเหมือนเดิม เนี่ยนี่นะคะเขาทำคลิปจากโต๊ะไปนะคะ แล้วเขาไปซื้ออันนี้มานะคะ จากตลาดวันอังคาร ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนะคะทุกคน เป็นเน็กนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เขาก็ไม่รู้นะคะว่าจะเอาไปห้อยอะไร แต่เขาก็จะเอาไปห้อย เขาจะเอาอันนี้อันออก เขาจะเอาอันนี้ออกนะคะ เอาออกแล้วจัง เขาจะเอาใส่ในถุงแทนนะคะ ใส่ในถุงเสร็จแล้ว ก็เอาวางไว้ข้างบน วางไว้ข้างบนนู่น ถุงนู่นแหละนะคะ แล้วก็แล้วเขาก็จะเอาอันนี้ใส่แทนนะ ใครไม่ใช่ปีอาร์ตนะคะทุกคน ใส่แบบ ใครไม่ใช่ปีอาร์ตไม่ใส่ด้วย โอ้ยก็ตัวนี้ออกนะคะ ไม่มี <coughs> อะไรเลยอืมแล้วตอนสะพายก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมตอนสะพายเขาก็ตอนสะพายมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมไม่รู้ให้รู้รู้ถ่ายไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะทุกคน แล้วคือใครอยากให้เขาเขียนตรงนี้นะคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเลื่อนดูคอมเมนต์ทุกคลิปแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุดนะคะทุกคน เดี๋ยวเขาจะไปเลื่อนดูใหม่นะคะทุกคน บายบาย เอาเกี่ยวกับชินจังนะคะ ไม่ตลกนะคะทุกคน เอาแบบไม่ตลกนะ